We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
ນີ້ ແມ່ນໃຜນີ້?
We wish you a Merry Christmas
Who are you? Who are you?
Happy New
ຕັ້ງແຕ່ເປັນຊານຕາຫວາ?
We wish you a Merry Christmas.
ໂອ້ຍ ເບິ່ງເດີ
We wish you
ເຂົາມານອນເອງ ຕາຮັກແທ້. ຕັ້ງແຕ່ເປັນຊານຕາ.
ຮັນເຕີຊິສະເຫຼີມສະຫຼອງຄຣິສມາດ
ນອນລະ
ເອົາໄປນອນແຍກ ຜູ້ໃດເຊີນ ລຸງຊານຕາເຊີນເຕີມາລະວະ? ລຸງຊານຕາເອີ້ນເຕີວ່າຈັ່ງໃດ? ມາ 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 ມານອນດ້ວຍກັນຈັ່ງຊີ້ຫວາ? ເຕີ ລຸງຊານຕາເອີ້ນເຕີວ່າ ເອີ້ນເຕີມາຫຼິ້ນນຳ.
<laughs>
ໃຊ່ อันนี้คือตัวอะไรนี่ ฮะ จะมาช่วยจัดหรือมาช่วยทำลาย ฮะ ฮะ มาช่วยจัดเหรอ ว้า นอนตัวยาวเลย โอ้ ดู ดูซานต้า ซานต้า ซานต้าน้อยนะนี่ ซานต้าน้อย ซานต้าน้อย อ่ะ อ่ะ Who is it? เอ้ย รู้ตัวแล้วว่าโดนถ่ายรูป ไม่ชอบครับ ไม่ชอบ ไม่ชอบ โอ้ โอ้ จะเอาให้หล่อๆ กว่าเดิม โอ้ เอาท่าใหม่ มุมใหม่ครับ มันสิว่า เอามุมใหม่ครับ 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 มา <laughs> นี่มุมใหม่ครับนี่ <laughs> เอ๊ะซานต้าตัวน้อย ไม่ง่วงเหรอ ฮะ ซานต้าตัวนี้ไม่ง่วงเหรอ ยังไม่ง่วง โอ๊ยตาแดงเลย ง่วงแล้วนี่ตาแดงนี่ โอเคเนอะ แม่ตู้จะทำงานต่อ หึ ดมหาอะไร ครับ Merry Christmas ครับฮันเตอร์ค่ะ ฮันเตอร์ are you ready for Christmas? ฮะ Are you ready for Christmas? ฮะ โอ้ ฮันเตอร์หล่อ
ปุ้ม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 อ่ะปุ้มปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้มปุ้ม
Sit down sit down ก่อน sit down ก่อน
ฮันเตอร์ sit sit
Sit down sit sit sit
sit โอเค off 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 เอา sit ไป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  sit
ดีๆ sit
sit sit
ดีๆสุดหล่อ
sit อ่ะ
เอาท่านี้ท่านี้ โอ้เอาท่านี้ฮันเตอร์บอกเอาท่านี้
อ่ะจะค่อยๆเลี้ยวลบออกนะ ไปอีก ไปอีก
โอ้สีงาม โอ้พระเอกคริสต์มาสของมาดามติ้ง
Sit sit ฮันเตอร์ sit
Sit down sit down ก่อน
Off off.
ฮันเตอร์หล่อเหรอครับ อู้ตุ้ยตีลังกา ตีลังกา
ไปแล้วไปแล้ว
เอาพอแล้วเนาะ